หลายคนวิพากษ์วิจารณ์การแต่งกายของพ่อใหญ่ ว่าพ่อใหญ่แต่งเครื่องแบบปกติขาวได้เหรอ ข้อแรกแม้ว่าพ่อใหญ่เนี่ยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่า จะไม่มีเครื่องราชใดๆก็ตาม นะตอนนี้คือหลังจากที่พ่อใหญ่โดนปฏิวัติเนี่ยเขาก็ทยอยลิฟทยอยอะไรต่างๆจนหมดสิ้นตำแหน่งตำรวจอะไรหายหมดหายเรียบเธอพันตำรวจโทอะไรก็ไม่มีแล้วหมดแต่ก็คือสามารถแต่งกายเครื่องแบบปกติขาวได้ปกติ แบบปกติเลย ให้ย้อนกลับไปก็คือสมัย นายกปู ตอนนั้นสามีของนายกปูแล้วก็น้องไปก็แต่งกายปกติขาว ก็ไม่มียศไม่มีอะไรปกติก็คือมาร่วมงานได้ในลักษณะแบบนี้ นะ ประมาณนี้ คือวันนี้เป็นวัน รับพระราชโองการ เป็นนายกไงเขาก็มาแสดงความยินดียินอะไรต่างๆนายกก็ นี่ค่ะนายกหญิงของดิฉัน รองเท้าพื้นแดงนะคะ ไม่ทิ้งคราบทิ้งลายเลิศฉันชอบมาก ส่วนคุณทักษิณ นะในฐานะของ คนเป็นพ่อเธอเขาก็ภาคภูมิใจ ลูกส่งลูกสาว นึกออกไหมเขาก็มาได้แต่งกายได้ปกติ แต่งนี่ เครื่องแบบขาวนี่ได้ปกติ แล้ววันนี้ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่30คุณเศรษฐาก็มา เนี่ย อุ้ยพี่เอมสวยๆมากเลยอะโธ พี่เอมสวยสวยนะ สวยจริงพี่เอม แล้วคุณหญิงอ้อนะแม่เขาก็ร้องห่มร้องไห้เธอ น้ำตาคลอน้ำตาลิน ปลาบปลื้มไง คุณหญิงอ้อเขาก็ห่วงลูกสาวนะ <laughs> อีกใจหนึ่งก็ปลื้มปิ่มอีกใจหนึ่งก็ห่วงลูกแต่ไม่เป็นไรแม่ มัมอิงเขาก็ต้องสู้ อ่ะหลังจากนี้ นะ ก็ตามนี้เดี๋ยวรอคุณอิงเขาทำงานก่อนอีก3ปีโอเคก็ว่ากันไป นะไม่โอเคเธอก็ไปเลือกพรรคอื่นแค่นั้นวินาทีนี้มันเป็นวินาทีที่ ต้องให้กำลังใจกันมันเป็นช่วงเวลาของความยากลำบากเศรษฐกิจไม่ดี แต่ฉันก็จะบอกเธอว่าพ่อใหญ่เนี่ยเขากลับมาใส่แล้วนะ นาฬิกาแพงๆคุณนะ นาฬิกาแพงๆจำได้ไหมเรือนเนี้ย แพงๆไงเธอจำได้ไหม เรือนนี้ไงกลับมาใส่แล้วไง อ่ะโอเคตอนนี้เรามีนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่2ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนายกรัฐมนตรีคนที่31อ่ะเป็นกำลังใจคุณอิงฝ่าฟันเศรษฐกิจ อันแสนสาหัสไปให้ได้ <laughs> นะอ่ะว่ากัน